ถึงเวลาแฟชั่นสุดเท่ของแบรนด์ไทยที่ใครๆก็ love นะคะ นี่คือ OriginalGreyhound ค่ะ ที่ Collection Autumn Winter สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เขาเล่นใหญ่มาก เพราะว่าเขาได้รับ inspiration มาจากเกมวัยเด็กยุค เก้าสิบ ค่ะ อีกแรงบันดาลใจที่เก๋มาก ๆ เลยนะคะ ก็คือ From Error to Icon ค่ะ ทุกคนจำ feel แบบหน้าจอตอนที่เราเด็ก ๆ แล้วแบบมันชอบขึ้น Error มั่วๆ หน้าจอคอมจนเราแบบโอ๊ยไม่ไหวต้องปิดแล้วไหมคะ นั่นแหละค่ะ Greyhound น่ะดึง detail นั้นขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วก็เอามาดัดแปลงใหม่ให้กลายมาเป็นนี่กราฟิกของ Screen Distortion แบบ Glitch Art ค่ะ แล้วก็มีสีน้ำตาลซึ่งตรงตามภารกิจของเราวันนี้เลยค่ะ เคทอะเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อ oversize มาก เคทก็เลยเอามันมาคู่กับกางเกงขาสั้นนะคะ แล้วก็บวกกับกระเป๋ามาห้อยอย่างนี้ จบเลยค่ะ นี่นะคะชุดเนี้ยเคทว่ามันมีความยูนิเซ็กมากคือถ้าผู้ชายใส่นะคะ ก็แค่ปลดกระดุมลงมาอีกนิดนึงก็จะดูดีแล้ว ส่วนผู้หญิงแค่นี้ก็น่ารักแล้วค่ะ match กับกระเป๋าน่ารักน่ารัก ใครที่ชอบของเท่ๆที่มี story และความทรงจำข้างในบอกเลยนะคะว่าห้ามพลาด มาตามเก็บกันได้แล้วที่ OriginalGreyhound ชั้นหนึ่ง siamcenter เท่านั้นนะคะ